สวัสดีค่ะทุกคนขาดิฉันมีประเด็นที่อยากจะมาชวนทุกคนคุยนะคะเพิ่มเติมนิดนึงนิดนึงจริงๆนะคะจากรายการโหนกระแสวันนี้เออทุกคนก็คงได้ดูเหมือนกับดิฉันนะเนาะก็คือวันนี้นะคะในรายการโหนกระแสพี่หนุ่มเขาก็ได้เชิญอาจารย์เอมานั่งในรายการนะคะแล้วก็สอบถามประเด็นเรื่องดราม่าทั้งหมดที่มีคนกล่าวถึง mm. อาจารย์นะคะวิพา์วิจารณ์กันในโซเชียล เรื่องฝากดวงเอ่ยล้างดวงเอ่ยหรือพิธีกรรมอะไรใดๆต่างๆที่อาจารย์ได้ทํามานะคะก็อ่ะเรื่องราวทั้งหมดในรายการก็ไปตามดูย้อนหลังกันเองนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูแต่สําหรับดิฉันดิฉันมีประเด็นนะคะที่อยากชวนทุกคนมองต่อนะคะหรือคิดต่อหรือพูดต่ออ่า เป็นเกี่ยวกับคําพูดของอาจารย์เอกแล้วกันนะคะที่พี่หนุ่มอาจจะเปิดโอกาสให้อาจารย์เอได้พูดทิ้งท้ายในรายการนะคะอยากจะฝากอะไรใดๆถึงท่านผู้ชมนะครับทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อทั้งคนที่ศรัทธาและไม่ศรัทธานะคะซึ่งมันมีประโยคทิ้งท้ายของอาจารย์เอ่ที่ดิฉันนะรู้สึกว่าถ้าฟังแบบผิวเผินเลยนะฟังแบบผิวเผินไม่คิดอะไรมากและไม่คิดต่อคือฟังแล้วก็แบบหลับตาฟังเคิมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นด้วยกับที่อาจารย์เอกพูดและทิ้งท้ายในรายการซึ่งดิฉันก็มั่นใจว่าคนระดับอาจารย์เอก็คงเป็นคนที่มีวัฒนศิลและจิตวิทยาดีในระดับหนึ่งในการที่จะพูดนะคะไม่งั้นเขาคงไม่มีคนนับถือและศรัทธาเขาก็จํานวนไม่น้อยนะดิฉันบอกก่อนก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาที่ ที่นับถือเขาศรัทธาเขาอ่ะส่วนใครจะนับถือใครจะศรัทธาถ้าเป็นชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปดิฉันคงไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรด้วยนะคะถ้าไม่เห็นด้วยหรือถ้ามีคนมาถามดิฉันดิฉันก็อาจจะแค่ตอบในฐานะของดิฉันนะแต่ถ้าเป็นอาจารย์เอดิฉันอาจจะพูดถึงแกเยอะหน่อยเพราะดิฉันรู้สึกว่าแกอยู่ในฐานะที่ตั้งตัวเป็นอาจารย์ของผู้คนแล้วก็เป็นตัวแทนในการทําพิธีกรรมซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ อะไรอะมันไม่ใช่เป็นพิธีกรรมที่ <c oughs> ทําให้ป่าทําให้เตีเนาะเป็นพิธีกรรมที่มันเป็นที่มาของผลประโยชน์อันมหาศาลดิฉันขอขอใช้คํานี้ก็แล้วกันนะคะและผลประโยชน์ของมหาศาลอันมหาศาลเนี่ยก็ไม่ได้ไปที่ไหนเข้าตัวอาจารย์เอเองนะคะจากการปล่อยให้เช่าวัตถุมงคลก็ดีหรือการทําพิธีกรรมใดๆต่างๆก็ดีไม่ว่าเรื่องการปรับฐานดวงฝากดวงล้างดวงเอออะไรกัน เปลี่ยนเบอร์มือถือเยอะแยะมากมายซึ่งแต่ละแพ็กเกจเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันแต่ละแพ็กเกจราคาก็สูงริบเลียวดิฉันบอกเลยถ้าคุณเพิ่งมารู้จักอาจารย์เอช่วงหลังเรื่องที่เขาฝาักดวง999บาทเนี่ยถือว่าถูกมากนะคะแต่ถ้าคุณรู้จักเขาในเวอร์ชั่นเมื่อประมาณสักกี่ปีมาแล้วอะสามสี่ปีมาแล้วมั้ง ถ้าคุณเห็นแพ็กเกจต่างๆก่อนหน้านี้นะคะคุณจะร้องว้าวเลยเพราะว่าราคามันสูงกว่านี้มากนะคะเอออย่างกับปรับฐานดวงอย่างเงี้ยผัดฐานดวงใหญ่เออเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเปลี่ยนเบอร์มือถือบางทีมีราคาหลักหมื่นนะคะแล้วหลายหมื่นด้วยเพราะว่าวันนี้ดิฉันเห็นคนคอมเมนต์ในรายการโหนกระแสเลยนะคะเท็จจริงอย่างไรไม่ทราบนะคะก็ประมาณหกหมื่นนะคะแล้วก็มีคนส่งข้อมูลมาให้ดิฉันด้วยทางอินบ็อกกันนะคะว่าก็เคยจองคิวดูดวงกับอาจารย์เหมือนกันนะคะต้องดูดวงก่อนนะคะ ต้องจองคิวดูดวงก่อนพออาจารย์ดูดวงแล้วอาจารย์ก็จะเลือกเลขให้นะคะแบบนี้จะมีแอดมินตอบกลับนะคะแต่ว่าบางเอิญว่าพี่คนนี้น่าจะเงินไม่ถึงก็เลยเสียแค่ค่าต่อคิวให้อาจารย์ดูดวงให้500บาทนะคะแต่ว่าไม่มีเงินเปลี่ยนเบอร์มือถือซึ่งทางอาจารย์บอกว่าเนี่ยดวงกําลังขึ้นทางแอดมินนะแอดมินอ้างอาจจะไม่ใช่อาจารย์นะคะแอดมินก็น่าจะมีแอดมิะนเนาะเพราะว่าเพจเขาคนติดตามเยอะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะก็แอดมินก็อ้างว่าเนี่ยอาจารย์บอกว่าดวงกําลังดี แล้วก็อาจจะต้องจะต้องได้เบอร์อันเนี้ยจะต้องเอาเบอร์อันเนี้ยไปซึ่งมันราคาค่อนข้างสูงแล้วพี่คนนี้เขาก็เลยไม่เอาเขามีหลักฐานในการพูดคุยนะคะที่ฉันไม่ใช่พูดรงเดชเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันมาโกหกพกลมนะคะมาใส่ร้ายใส่ความอาจารย์อะประเด็นที่ดีฉันจะพูด เรื่องนี้เดี๋ยวจะไม่เข้าเรื่องก็คือประโยคทิ้งท้ายในรายการของอาจารย์เอวันเนี้ยที่ดิฉันบอกว่าถ้าฟังผิวเผินมันจะเคิมเลยใช่เลยอาจารย์พูดถูกนูน่นนี่อาจารย์ปิดได้สวยนะคะมีคนคอมเมนต์อาจารย์ปิดได้สวยสมศักดิ์ศรีมากอา่ะสมไม่สมแล้วแต่ใครเชื่อแต่สาหรับดิฉันดิฉันจะควรชวนทุกคนคิดต่อกันแล้วกันอาจารย์พูดทํานองว่าอย่างนี้นะคะเอามาจากช่องรายการผลกระแสเลยนะคะอาจารย์บอกว่าอย่างนี้อาจารย์บอกว่า ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนวิ่งหาความสุขเนาะและความสุขของใครบางคนก็คือสายมูอาจารย์จะพูดทำนองว่าความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนคนชอบเล่นบอลเล่นบาส์ก็ไปเล่นบอลเล่นเล่นบาส์คนชอบปาร์ตี้ก็ไปปาร์ตี้ถ้าใครดูในรายการวันนี้อาจารย์พูดทำนองนี้ความสุขของใครของมันและความสุขของใครบางคนก็คือสายมูลและอาจารย์ก็พูดอีกว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครชอบเห็นคนมาด้อยค่าความสุขของเราผมรู้ว่าความเชื่อเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากและไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อผมอยากให้เราอยู่กันบน ความเข้าใจนะคะและให้เกียรติในความเชื่อของแต่ละคนโอ้โหถ้าฟังแบบ,บเคลืมนะถ้าฟังแบบเพื่อไม่คิดอะไรเยอะ้ยาอาจารย์พูดดีมากใช่ดิฉันจะเห็นด้วยว่าสิ่งที่อาจารย์พูดดีมากถ้าอาจารย์พูดในฐานะของคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความเชื่อและความศรัทธาไม่ได้เป็นเจ้าลัทธิเข้าใจความหมายไหมหรือไม่ได้เป็นเจ้าแม่แห่งพิธีกรรมดิฉันขอใช้คํานี้แล้วกันถ้าอาจารย์ไม่ได้พูดถ้าอาจารย์พูดในฐานะของคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้พูดในฐานะของเจ้าแม่พิธีกรรมตึง ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในฐานะของคนซึ่งตั้งตัวเป็นเจ้าพิธีกรรมทําพิธีกรรมให้คนนะ่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ปรับฐานดวงเ,เปลี่ยนเบอร์มือถือให้เช่าวัตถุมงคลแล้วล่าสุดที่เขามีเรื่องฝากดวงฝากดวงล้างดวงอะไรกันเนี่ยอาจารย์มีรายได้มหาศาลจากการทําพิธีให้กับคนคืออาจารย์มีผลประโยชน์จากเรื่องนี้ค่ะ อาจารย์ไม่ได้พูดในฐานะของคนที่ศรัทธาแต่อาจารย์พูดในฐานะของคนที่มีผลประโยชน์จากเรื่องนี้คุณมีผลประโยชน์อย่างจากเรื่องนี้ค่ะนะคะและที่อาจารย์บอกว่าที่อาจารย์บอกว่าความสุขของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันใช่อาจารย์พูดถูกแต่อาจารย์จะเอาเรื่องการมูไปเปรียบเทียบกับเรื่องของกีฬาไม่ได้ค่ะกับการปาร์ตี้ก็ไม่ได้ค่ะเพราะคน ออกกาลังกายเห็นผลเชิงประจักษ์ได้นะคะเล่นกีฬามีทักษะมีความสามารถที่มากขึ้นเป็นผลเชิงประจักษ์ที่เห็นได้คนซ้อมบอลทุกวันเก่งบอลค่ะคนซ้อมบอลเล่ทุกวันวอลเล่ทุกวันเก่งวอลเล่ค่ะสุขภาพดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นอันนี้คือผลเชิงประจักษ์นะคะเนี้เรียกว่าความสุขได้คนไปปาร์ตี้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ทานเข้าผับเข้าบาร์ก็ไม่ว่ากาันแล้วแต่ นะคะเออใครที่เขาจากสายดื่มสายดิ้งไม่ว่ากันเขาซื้อเหล้าเขาได้ดื่มเหล้านะคะเขาซื้อเบียร์ <_ D> เขาได้ะะ <_ D> ไดื่มเบียร์ค่ะแต่เวลาที่คนมามูอาอย่างเฉพาะมูกับอาจารย์เนี่ยเขาไม่ได้มาหาอาจารย์เพื่อเขาต้องการความสุขค่ะอาจารย์อาจารย์เอพูดไม่หมดนะคะคนหลายคนที่เข้าหาอาจารย์เอเขาไม่ได้เข้าหาเพราะต้องการให้อาจารย์ให<ป>้คว <_ d ix> ามสุขกับเขานะคะคนร้อยคนคนร้อยทั้งร้อยที่ไปมูต้องการผลคือความสําเร็จค่ะ คนฝากดวงกับอาจารย์ต้องการความสําเร็จค่ะยิ่งอาจารย์ไปอัดคลิปแล้วบอกว่าเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์คนนึงเพิ่งถูกลอตเตอรี่หรือจะเถียงค่ะดิฉันเห็นในติ๊กต็อกก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยลูกศิษย์เพิ่งได้โชคได้ลาบไปพออาจารย์เอาไปลงคลิปแบบนี้เอาเคสไม่รู้แหละมีจริงหรือไม่มีจริงก็ไม่รู้ดิฉันไม่กล่าวหาอาจารย์นะคะอาจจะมีจริงก็ได้เอาเคสของคนที่ได้ผลคือความสําเร็จจากการทําพิธีกรรมของอาจารย์มาอวดอ้างแบบนี้มันก็คือการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้คนเชื่อว่าถ้ามาทําพิธีกรรมกับอาจารย์คือได้แน สำเร็จแน่ทุกคนก็ต้องสําเร็จเพราะทํากับอาจารย์ปรับดวงก็ต้องดีขึ้นเพราะถ้าปรับแล้วได้ความสุขเฉยๆใครจะปรับใครจะต้องการปรับคาใครจะเสียเงินไปทาไมถ้าทาพิธีกรรมแล้วได้ความสุขคนสวดมนต์อยู่บ้านดีกว่าค่ะไม่เสียเงินคนนั่งสมาธิอยู่บ้านดีกว่าค่ะไม่เสียเงินฉะนั้นการมูไม่ใช่เรื่องของความสุขค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของความสุขและโดยเฉพาะคนที่พูดเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์อันมหาศาลจากการทําพิธีกรรม ไม่ได้ความสุขค่ะแต่ได้ผลประโยชน์ค่ะอาจารย์ทําพิธีกรรมถ้าอาจารย์ทําเองอาจารย์จะบอกว่าเป็นความสุขอาจารย์ได้ความสุขดิฉันไม่เถียงค่ะอาจารย์บินไปอินเดียไปบูชาเทพใช้เงินอาจารย์คนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องของการฝากดวงหรือไม่มีรายได้จากความศรัทธาของคนมาเกี่ยวข้องอาจารย์บอกว่านี่คือความสุขดิฉันไม่เถียงเลยค่ะอาจารย์จะเอา พระลักษณ์หน้าทองมาปิดหน้าอาจารย์อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ทําพิธีกรรมให้ใครและไม่ได้เรียกรับเงินอาจารย์จะบอกว่าเป็นความสุขดิฉันไม่เถียงเลยค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์มีการทําพิธีกรรมซึ่งอาจารย์ก็ยอมรับในรายการว่ามันมีเรื่องของอาจารย์บอกว่าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะมันมีการเปิดบริษัทนะมันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็มีเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์แสดงว่าอาจารย์กําลังค้ากําไรค่ะมันไม่ใช่ความสุขค่ะอา,าอาจารย์พูดไม่หมด อาจารย์พูดไม่หมดดิฉันถึงบอกไงถ้าฟังแบบมันเหมือนจะเคิมนะใช่แน่นอนว่าความเชื่อของคนแต่ละคนมันไม่ควรที่จะต้องถูกมาเลยอะ่ะควรให้เกียรติกันแบบพี่อาจารย์พูดนะอาจารย์เอกเขพูดว่าต้องให้เกียรติกันถูกต้องค่ะความเชื่อของคนแต่ละคนควรได้รับความเข้าใจและการให้เกียรติกัน และสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ควรจะพูดต่อไปอีกหรืออาจารย์ไม่พูดดิฉันพูดจะพูดแทนให้ก็คือและความเชื่อของคนทุกคนไม่ควรถูกนํามาใช้เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์คนทําพิธีกรรมกับอาจารย์ร้อยคนหวังความสําเร็จในชีวิตฝหวังความร่ํารวยการได้โชคได้ลาบซึ่งเขาได้หรือเปล่าไม่รู้ดิฉันไม่ทราบแต่คนที่ได้แน่ๆทุกครั้งจากการทําพิธีกรรมของคนคืออาจารย์ 999บาทอาจารย์ต้องได้แล้วไม่รู้ได้เท่าไหร่ไม่รู้คนอื่นต้องรอแต่อาจารย์ไม่ต้องรอเลยอาจารย์ได้ทันทีจากการทําพิธีกรรมค่ะคนรวยคนสําเร็จก่อนเพื่อนเลยคืออาจารย์ค่ะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้พูดในฐานะของคนที่มีความเชื่ออย่างเดียวแต่อาจารย์กําลังพูดในฐานะของคนที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากเรื่องนี้ค่ะเขาก็ยอมพูดตามความเป็นจริงตรงไปตรงมาซึ่งอาจารย์โอเคกับเขาตรงนี้เขาโอเคมากคุณเอจกักรพัฒน์ พระเจเนจกพัฒดีดีเลยแล้วก็พูดตรงไปตรงมาทุกอย่างยอมรับทุกอย่างว่าเขาไม่ใช่พุทธเขาเป็นพราหมณ์เขาทำพิธีไม่ได้ไปบอกใครอะไรยังไงว่าจะได้ไม่ได้เลยแต่ก็มีหลายอย่างแหละที่มันมันดูแบบปัดไปเรื่อยอย่างเง,งี้ยแต่ว่าถึงที่สุดแล้วเขาก็ยอมรับตามความเป็นจริงอาจารย์โอเคคนแบบนี้ก็ดูค่อนข้างจะเป็นคนจริงใจแล้วดูทรงแล้วก็ไม่ได้คิดจะหลอกลวงใครหรอก แต่เป็นเพราะความเชื่อผิดความเห็นผิดของตัวเขาเองที่เขาทําของเขามาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถแก้กรรมแก้โศกโรคภัยเพราะเขาบอกว่าเขามีศรัทธามากเขาเลยไปเปลี่ยนเป็นพราม์ใช่ไหมแลวเขาก็เลิกทําพิธีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแล้วก็เริ่มต้นเขาจะกลับไปขายของเหมือนเดิมเขาก็จะไม่ไม่กลับมาทาอะไรแบบนี้อีกแล้วอย่างเงี้ยนะเลิกก็จะเลิกก็จะเลิกได้ซึ่งอาจารย์ว่าเขาแฝงกว่า ผู้วิเศษสองคนก่อนหน้านี้ที่ไม่ยอมมาเปิดตัวไม่ยอมออกมาชี้แจงไม่ว่าจะเป็นเจนยันทิพย์หรือว่าอาจารย์เชียงอาจารย์เชียงอะไรนะก็ไม่ยอมออกมาอย่างที่คุณหนุ่มกันชัยพูดอะว่าถ้าออกมาสะหน่อยอะไรหลายอย่างมันจะชัดเจนขึ้นเพราะไม่ออกมาข้อสงสัยการตั้งคําถามมันก็จะมากขึ้นทําไมไม่ออกมามันก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าแสดงว่าอาจจะมีอะไรชนะติดหลังอะไรหรือเปล่า ซึ่งก็ควรออกมาชี้แจงจริงๆยังไม่ได้มีใครคิดว่าผิดอะไรนะก็ออกมาชี้แจงให้มันถูกต้องแค่นั้นเองออกมาชี้แจงให้มันถูกต้องเราไม่ได้ทำเราอย่าไปกลัวเราไม่ได้พูดเลยอย่าไปอะไรอย่างคุณเออย่างเงี้ยเขาไม่กล้ามาหวนกระแสตอนแรกแต่เขาก็ตัดสินใจมาเพราะเขาต้องการที่จะมาพูดความจริงและสุดท้ายก็เขาก็พูดความจริงอย่างการเรื่องโฆษณาชวนชื่อเกินจริงอะไรคุณหนุ่มก็เตือนไปเยอะมาหาหมีก็เตือนเยอะซึ่งอาจารย์ก็มองว่า เขาก็ยอมรับฟังนะเขาเป็นคนไม่ดื้ออ่ะเขาเป็นคนว่าง่ายเพื่ออาจารย์ว่าคนแบบเนี้ยจะเสียดายเนาะแต่มาเป็นศรัทธาของเขาแหละเข้าใจได้เสียดายคนแบบเนี้ยถ้าเกิดเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้านะเขาจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยคืนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มาไม่ไกลนะเขาก็มาได้ไกลนะทต่มายถึงว่าลักษณะเขาอ่ะเขาเป็นคนค่อนข้างเป็นคนจริงใจเป็นคนดีคนหนึ่ง เขาจะไปผิดเข้าใจจะผิดเรื่องขึ้น <c oughs> เรื่องโฆษณาชวนเชื่ออะไรแต่ว่าหลอกคงไม่ได้ไปหลอกใครอะนะคงจะมีเจตนาดีแหละเจตนาดีอยากช่วยคนจริงๆมันจะเข้าใจสมัยอาจารย์เป็นหมอดูอาจารย์ก็มีเจตนาดีแบบนี้แหละเจตนาดีคืออยากช่วยคนแต่อย่าได้เขาพูดอะ่ะสุดท้ายมันก็เป็นธุรกิจซึ่งอาจารย์เข้าใจได้ว่ามันเป็นธุรกิจเป็นหมอดูเป็นร่างทรงเป็นผู้วิเศษเป็นคนทําพิธีกรรมเวลาทํามันต้องมีค่าใช้จ่ายมันต้องมีการอยากได้รายได้ ซึ่งเขาก็ยอมรับเองว่ามันก็เป็นธุรกิจมันเป็นบริษัทที่เขาเปิดขึ้นมาซึ่งเขาก็ทํามันต้องมีไรายได้ซึ่งเออโอเควะ่ะคนแบบนี้จริงใจดีเขาก็กล้าพูดตามความเป็นจริงกล้ายอมรับตามความเป็นจริงว่ามันคือธุรกิจของเขาเออโอเคขายความเชื่อใช่ซึ่งอาจารย์โอเคนะพูดแบบนี้ทําตรงไปตรงมาแบบนี้โอเคเลยโอเคเลยก็ยอมรับตามความเป็นจริงถือว่าโอเค เขาผิดก็ว่าก็ไปตามผิดถูกก็ว่าก็ไปตามถูกอย่างน้อยเขาก็กล้าพูดความจริงดีกว่าหลายๆคนที่ไม่คิดแม้แต่จะพูดความจริงด้วยซ้ำดีแล้วดีแล้ว